บอกกับเปลี่ยนนาย
บอกกับเปลี่ยนนายว่าถ้า อยากจะไปกับพี่ต่อรอตรงนี้นะแล้วบอกกับพี่รอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะถ้ากลับมาแล้วไม่อยู่โอเคก็จบกัน
คือจบไป
แต่ถ้าอยู่ถ้าอยากจะไปด้วยต้องออกมาวิ่งนะ แล้วก็มาถึงกระทั่งเราก็บอกเฮ้ยยอดไปดูดิรุ่นนี้อยู่ป่ะยอดไปดูก่อนเลย โอ้ยังอยู่วิ่งมันนอนอยู่ไม่ไปไหนเลยนอนนิ่งเลย
มันนอนเฝ้า นอนรอ นอนนิ่งนอนรอ
บอกโอเค ปั๊บ พี่ไทยก็มาตั้งมันเข้าไปมันก็ยังไม่ออกไปจนกระทั่งเรามา ปั๊บเดี๋ยวนายพร้อมยังจะวิ่งแล้วนะ เราก็วิ่งไปเงี้ยเขาวิ่งพรวดออกไปเหมือนเดิมเลย <coughs> วิ่งออกนำหน้าเหมือนเดิมเขาเนี่ยต้องมาช่วยเรา
เหมือนเดิมนำหน้า ครับ
เหมือนกับว่าเขาอาจจะรอสิ่งที่เขาอยากจะทำคือสร้างกุศล
ใช่
ต้องบอกว่าตอนนี้ FC ก็หลงกันหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะสำหรับความน่ารักของเจ้าเตี้ยลำตะคองหรือว่าเจ้าเปลี่ยนนายค่ะหลังจากที่มีคลิปออกมาให้หลายๆคนได้เห็นกันไปนะคะเป็นคลิปที่เจ้าเปลี่ยนนายได้วิ่งตามทางด้านของทีมงานบิณฑ์นะคะไปก็เห็นว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของทีมงานของท็อปไทด์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 17 แล้วค่ะที่ทีมงานได้มีการร่วมวิ่งกันมา ล่าสุดทางเพจต้นปราการได้สัมภาษณ์บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะถึงความรู้สึกที่มีต่อเจ้าเปลี่ยนนายโดยบิณฑ์ได้เล่าว่าเจ้าเปลี่ยนนายเนี่ยเขาเหมือนหมานำเที่ยวเวลาใครผ่านไปผ่านมาเขาก็จะพาไปร้านโน้นร้านนี้เหมือนเป็นหมาไกด์แล้วก็มีอยู่คนนึงเนี่ยเขาบอกว่าให้เปลี่ยนนายรออยู่ตรงนี้นะและอีก3วันเนี่ยเขาจะกลับมารับแต่พอกลับมาแล้วเขาไม่เจอเปลี่ยนนาย จนมารู้ข่าวว่าเปลี่ยนนายนั้นมาอยู่กับเราแล้วโดยบิณฑ์ก็เล่าต่อไปว่าตอนเราวิ่งผ่านมาตรงนั้นเราก็เห็นเปลี่ยนนายแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็วิ่งของเราไปแต่พอวิ่งไปเท่านั้นแหละเปลี่ยนนายก็วิ่งแซงหน้านำเราไปเลยเราก็คิดว่าเขาเป็นหมาไกด์เดี๋ยวเขาไปส่งแล้วเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาที่เดิมจนวิ่งไป2กิโลก็แล้ว3กิโลก็แล้วเปลี่ยนนายก็ยังอยู่ด้วยกันจน5กิโลก็แล้วก็กลัวว่าเขาจะกลับไม่ถูกจนกระทั่งมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็ต้องหยุดเพื่อจะวิ่งต่อไปอีก10กิโลเพื่อจะเข้าไปที่พักห่างจากตรงนั้นประมาณ8กิโลเราก็บอกว่าถ้าอยากจะไปด้วยกันต่อเนี่ยก็ให้รอตรงนี้แล้วเขาก็รอเราจริงๆ
พี่ผมถามจริง จากวันที่วิ่งตามพี่มาลำตะคอง แล้วผมเห็นกู้ภัยหมาแมวของโคราชเขาดูแลอยู่แต่จังหวะที่ หาบ้านรอบ้านให้น้องแต่มาถึงวันนี้น้องมาอยู่กับพี่ความรู้สึก ความรู้สึกที่
เขาเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเขาก็ไปเห็นตัวเนี้ย
ครับ
รถมาจอดใครไปใครมาเขาก็พาเหมือนกับนำเที่ยวร้านนู้นร้านนี้
ใช่ใช่นำเที่ยว
มันก็รอจอดร้านนี้เสร็จเหมือนไปซื้ออะไรก็พาไปร้านนู้นร้านนี้เหมือนกับหมานำเที่ยว
หมาไกด์หมาไกด์
หมาไกด์เสร็จแล้วเขาก็เห็นไอ้หมาตัวนี้มันน่ารักดีไม่มีเจ้าของเพราะไม่มีปลอกคอ
ครับ
เขาก็บอกเนี่ยเปลี่ยนนายว่าเดี๋ยวอีก3 วันนะ3 หรือ 4 วันเนี่ยแม่จะมารับนะไปอยู่ด้วยกำลังหาหมาไอ้กำลังหาที่อยู่ให้
อ่า ครับ
เขาก็หายไปแล้วก็กลับได้ที่อยู่ เขาก็กลับมาหา ปรากฏว่าเขาไม่เจอมันเลย
ไม่เจอหมา
เขามาตลอด2 วันมาที่2-3 อาทิตย์ไม่เจอมันเลย แล้วก็มารู้ข่าวว่า
มาอยู่กับเรา
มันมาอยู่กับเรา วิ่งมันวิ่งออกมามันเจอทีมพี่ไทยด้วยก่อนนะ เพราะพี่ไทยเข้าไปก่อนที่ประมาณ
พี่ มันก็ไม่ตามพี่ไทย
10 นาทีอ่ะ10 นาที15
ใช่
นาทีอ่ะ
มันก็ไม่ตาม
พี่ไทยเขาเข้ามาก่อนเขาก็ เห็นยอดบอกว่าเขาก็เอาแก้ก็ออกมาพอดีพี่วิ่งเข้ามาจังหวะพี่มากินน้ำพอดีพักกินน้ำพี่เห็นแล้วไอ้หมาตัวนี้ก็ไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่าก็มาผ่ามาขาพี่แล้วเขาก็ลอดใต้นี้ไปหายไปเรากินน้ำเสร็จจังหวะพอดีก็ออกวิ่งต่อดีกว่าวิ่งปั๊บปั๊บหันมาปั๊บ มาเลยแซงหน้าเราเลย
<laughs>
จึงถามเฮ้ยหมาเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยดูดิเขาอยากวิ่งอ๋อเราคิดว่า
วิ่ง อ่า
เขาเป็นหมาไกด์เดี๋ยวเขาไปส่ง
ไปส่ง
ทุกนี้เดี๋ยวเขากลับมาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่งกิโลละ2
แล้วก็กลับ
กิโลละ เฮ้ยทำไมจะวิ่งต่อ จนกระทั่งครบเกือบ5 กิโลเราก็กลัวว่าเขากลับไม่ถูกไงพอหยุดระหว่างวิ่งเนี่ยเขาก็จะหยุด เหมือนฉี่
หยุดหันมองหันฉี่ด้วยอะไรด้วย
หยุดเหมือนฉี่เหมือนอะไรเหมือนกับดมกลิ่นว่าเดี๋ยวกลับมาทางเก่า นั่นแหละจนกระทั่ง เขามาถึงร้านหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราต้องหยุด10 กิโลแล้วก็เข้าไปที่พัก
ใช่
ห่างจากตรงนั้นไปประมาณสัก 7-8 กิโล
30 ไกลไกลไกลมากเลย
เราก็บอกเฮ้ยทำไงเนี่ย จับเขาขึ้นรถเขาไม่ขึ้น เขาก็แบบสะบัดสะเบิดเขาไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
เราก็เฮ้ยทำไงดีวะเราก็อ่ะไม่เป็นไรฝากร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อเตี๋ยวดูเขาด้วยเราไปบอกเขา
บอกกับเปลี่ยนนาย
บอกกับเปียนายว่าถ้า อยากจะไปกับพี่ต่อรอตรงนี้นะแล้วบอกกับพี่รอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะถ้ากลับมาแล้วไม่อยู่โอเคก็จบกัน
คือจบไป
แต่ถ้าอยู่ถ้าอยากจะไปด้วยต้องออกมาวิ่งนะ แล้วก็มาถึงกระทั่งเราก็บอกเฮ้ยยอดไปดูดิรุ่นนี้อยู่ป่ะยอดมาดูก่อนเลย โอ้ยังอยู่วิ่งมันนอนอยู่ไม่ไปไหนเลยนอนนิ่งเลย
มันนอนเฝ้า นอนรอ นอนนิ่งนอนรอ
บอกโอเค ปั๊บ พี่ไทยก็มาตั้งเมื่อเข้าไปมันก็ยังไม่ออกไปจนกระทั่งเรามา ปุ๊บเดี๋ยวนายพร้อมยังจะวิ่งแล้วนะ เราก็วิ่งไปเนี่ยเขาวิ่งพรวดออกไปเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
มันเลยทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ย มันเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยต้องมาช่วยเรา
ครับ
เหมือนกับว่าเขาอาจจะรอสิ่งที่เขาอยากจะทำคือสร้างกุศล
ใช่แล้วผมเชื่อเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกผมเชื่ออย่างนะว่า สิ่งที่เขารอคอยคือบ้านคนดูแล
ใช่
แล้วบ้านสุขสุดท้ายมันคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อดูแลพวกนี้
จะทำแล้วเขาคงคิดรู้เลยว่าเนี่ย กลุ่มเนี้ย เขาไปได้เพราะว่า
แล้วเขาเข้าได้กับทุกคนด้วยนะ
ได้เขาได้ไม่เห่าไม่กัดไม่อะไรเขาสุภาพมากครับ เป็นหมาที่เป็นสุนัขที่แบบ เป็นแบบเรียกว่า
เรียบร้อย
มีมนุษยสัมพันธ์ดี ไม่ก้าวร้าวใครไม่อะไร
ความ รู้สึก มาถึงว่าวินาทีเนี้ย
ก็ดีใจนะผมดีใจนะว่าได้เขาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจขนาด
รักไหม
เอาผมพูดตรงๆว่าเหมือนกับเทวดาส่งหมามาเลย มาให้กำลังใจเราเหมือนกับเขาต้องต่อสู้ไปกับเรา ให้โครงการนี้มันเสร็จ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะวิ่งไปกับเราตลอดเนี่ยนี่จะปล่อยเขาวิ่งเขาวิ่งตลอดนะ
วิ่งตลอด
แต่เราก็รู้ความว่าเขาก็
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เราก็โอเคให้เห็นว่าเขาวิ่งกับเราตลอดนะเวลาวิ่งเขาก็วิ่งควบจะเร็วยังไงเขาก็วิ่งตลอดขอบคุณที่เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการมาสู่สุดท้าย2 แล้วก็รักก็คือรักอ่ะเดี๋ยวเอาไปก็ต้อง
เอาวิ่งเลย ครับ รักไหม
กล่าวว่าจะแล้วจะเอาไปส่งเวียดนามไม่ส่งละ
โดยทีมงานบิณฑ์ได้เจอกับเปลี่ยนนายเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ มีเรื่องเล่าบอกว่าเห็นมีน้องหมาสีดำตัวหนึ่งเข้าร่วมด้วยในการวิ่งนำขบวนจากเส้นลำตะคองมาสีคิ้ว กระทั่งภายหลังได้มีการอัปเดตบอกว่าน้องหมาตัวนี้ถูกเรียกว่าเจ้าเตี้ยลำตะคอง น้องไม่มีปลอกคอ ไม่แน่ชัดว่ามาจากไหน และมีเจ้าของหรือไม่ แต่ก็อาศัยอยู่แถวร้านค้าข้างทาง จนทางทีมงานของท็อปไทด์ได้พาน้องขึ้นรถมาด้วย ก่อนที่ทางด้านของไทด์จะมีการนำปลอกคอมาสวมให้เจ้าเปลี่ยนนายค่ะ